โอเคอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับนิก
<laughs> อืม วันนี้
มาวันนี้ครับ
หุ้นสักกี่ตัวดีครับ
วันนี้พอดีมีนักเรียนที่เรียนหุ้นกับทาง Satang Plan ของพวกเราไปนี่นะครับก็มี ถามหุ้น ที่กำลังสนใจอยู่ไม่รู้สนใจเพราะว่าเพิ่งซื้อหรือสนใจเพราะติดดอย <laughs> ยังไม่รู้ตอนนี้
<laughs>
<laughs> ก็ ถามเข้ามาจริงก็ถามมาหลายหุ้นนะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัดก็เราวิเคราะห์ดูสัก กราฟเทคนิคสัก5หุ้นนะวันนี้นะครับ
อืมครับวันนี้เป็นกลุ่มไหนครับเนี่ย
5 หุ้นครับ 5หุ้นที่ถามกันมานี่จะมีกลุ่มพวกสายเดินเรือ2หุ้น
อ๋อ
นะครับ สายพลาสติกอยู่2หุ้นแล้วก็มีอีกหุ้นเป็นสายการอุปกรณ์การแพทย์หุ้นหนึ่งครับ
อ๋อ ยังคงมีเดินเรือติดมาหน่อยนึง
ครับมีเดินเรืออยู่ ก็ไม่รู้ว่าเรือตอนนี้เนี่ยพาออกทะเลหรือพาขึ้นดอยอยู่ตอนนี้มาดูกันนะครับ
<laughs> เรือไต่เขา
นะ มาดูอัปเดตเซตกันนิดนึงก่อนวันนี้นะครับว่าเซตเป็นไงวันนี้นะครับ
ครับ
นี่คือภาพรวมของกราฟดัชนีหุ้นวันนี้ก็ติดลบไป 4.64 จุดครับวันนี้นิดหน่อย
อืม นิดหน่อย
ซึมๆนิดนึงฮะ volume ซื้อขายก็ 73,000 ล้าน volume ก็บางๆนิดนึงในช่วงนี้เป็นช่วงพักตัวนะครับ คือของเซ็ตนี่หลังจากที่ทิ้งตัวลงมาจน หลุด higher low ชุดนี้มาหน่อยหนึ่งแย่ไส้จนเกือบจะถึง low รับช่วงนี้ก็เริ่มมีสัญญาณเด้งกลับมีขึ้นนะครับแล้วก็ย่อตัวแล้วก็ทะลุ ขึ้นมา ซึ่งแบบนี้เป็นสัญญาณการกลับตัวในคลื่นย่อยคลื่นนี้แล้วงั้นก็พักตัวมาอีกรอบหนึ่งในตอนนี้ งั้นเซ็ตเนี่ยครับถ้าพักตัวไม่หลุด โซน gap นี้ถ้าสวยนะจะหลุดโซน gap ประมาณสัก 1,667 จุด นะครับถ้าไม่หลุดโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับไป
อืม
test high ประมาณโซน แถวๆสัก 1,700 จุด 1,703 จุดได้ในอีกไม่นานนี้ครับถ้าไม่หลุด gap นี้นะไม่หลุด 1,667 จุดประมาณนี้ครับเซ็ต
ครับ
ซึ่งถ้าดูตามทั่วโลกในวันนี้ก็ อย่างฝั่งสำคัญสำคัญที่จะมีผลต่อดัชนีหุ้นบ้านเราก็คือดาวโจนส์เนี่ย ดาวโจนส์ก็ถ้าดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็มีติดลบใกล้เคียงอยู่ประมาณนี้ลบซึมๆนิดหน่อย
อืมอืม
งั้นเรามาเข้าหุ้นนะครับหุ้นที่นักเรียนหุ้นเขา ถามกันมานะครับกราฟที่เขามาวิเคราะห์กันดูนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับตอนนี้
อ่าครับ งั้น ตัวแรกก่อนเลยนะครับ
ครับ
PSL
PSL นะครับ PSL นะครับ PSL นะครับโอเค นะครับภาพรวม PSL ก็คือ PSL เนี่ยครับภาพรวมในคลื่นย่อยเนี่ย หลังจากโซนนี้มี Divergence เสร็จพักตัวลงมาทำลักษณะคล้ายๆ Inverse Head and Shoulder ในชุดนี้แล้วก็ ส่งสัญญาณกลับตัวขึ้นจนเป็นเทรนด์ในคลื่นย่อยเป็นเทรนด์ที่จะเป็นขาขึ้นในคลื่นย่อยนะครับ
อืม ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ย พักตัววันที่ เท่าไหร่ครับวันที่ 14 เดือน 3 15 เดือน 3 ก็พักต่อเนื่องกัน 2 วัน แต่การพักตัวรอบนี้เนี่ยพักตัวแบบไม่หลุด low แล้วก็วง volume ในการพักตัวก็วันที่ 2 ก็เริ่มไม่แรงละก็เริ่มเบาลง หลังจากนั้นก็ ค่อยๆเด้งต่อเนื่องกันมา 4 วันนะ
ครับ
มีแท่งแดงเป็นแท่งฮารามิแท่งนี้ก็เรียกแท่งฮานามิ
อืม
แล้วต่อด้วยเปิดกระโดดเขียวขึ้นมาเล็กๆอีกแท่งต่อด้วยโดจิ เล็กๆอีกแท่ง
ครับ
จากนั้นในวันศุกร์ก็ปิดเป็นโดจิแท่งนี้ แล้ววันนี้ก็เปิดเป็นแท่งเขียว ย่อมๆมาหนึ่งแท่งราคาขึ้นไปยืนเหนือต้าน 19 บาทคือยืนที่ 19.10 ไว้ได้ ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่ามีโอกาสที่จะไปต่อเหมือนกันนะครับแต่ถ้าวิเคราะห์เจาะไปยัง time frame 60 นาทีดูนะครับ time frame 60 นาทีก็จะเห็นว่าเป็นคลื่นกลับตัวนะครับส่งสัญญาณกลับตัวแล้วเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็มาจ่ออยู่กรอบบนตรงนี้ใน time frame 60 นาทีแต่ 60 นาทีนี่ก่อนหน้าที่จะพักลงมานี่ก็มีสัญญาณ divergence เป็น bearish divergence แล้วก็พักตัวลงมาตามสัญญาณของเขา
ครับ
เจาะลึกลงมาอีกสัก time frame ลึกๆอีกหน่อย 30 นาทีมีอะไรไหม 30 นาทีนี้ก็ยังคงเป็นเรียกเป็นสัญญาณแบบ convergence ขึ้นมานะครับส่งสัญญาณขึ้นมาทำยก high ยก low ขึ้นมาแล้วก็มา เจาะที่กรอบบนนะครับเจาะละเอียดไปอีกหน่อยสิ time frame ย่อยๆจะเป็นไงในตอนนี้ครับ ดูที่ time frame 5 นาที time frame 5 นาทีนี้จะเห็นว่า ส่งเนี่ย หลังจากกลับตัวขึ้นมาเป็นเทรนหลังจากนั้นก็มาจ่อต้านเนี่ยแถวโซนเนี่ยประมาณ 19.10 เนี่ยมีแหย่ไส้ขึ้นมาถึง 19.2 อยู่แท่งหนึ่ง
ครับ
แหย่ไส้เฉยๆแล้วก็กลับมาปิดอยู่ที่แถว 19.10 นะครับคือก็ผ่านต้าน 19 ไปได้แต่ก็ขึ้นไปยืน 19.10 ซึ่งเป็น เหนือแนวต้านนิดนึง แต่ในสัญญาณคลื่นของ เขาเรียกว่าตัว indicator เนี่ยส่งสัญญาณเหมือนจะพักย่อตัวสักหน่อยใน time frame สั้น 5 นาที ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะย่อก่อนเพื่อจะไปต่อสำหรับตัวนี้นะครับ
อืม อืม
มีโอกาสย่อเกินไปต่อในขณะเดียวกันของโซนของ RSI ก็ส่งสัญญาณว่า oversold ใน time frame 5 นาทีมานิดหน่อย ก็เป็นสัญญาณว่าย่อก็คงย่อไม่ลึกมากเตรียมเพื่อไปต่อได้สำหรับตัวนี้มีแนวโน้มที่จะไปต่อ เราดู time frame 60 นาทีว่า oversold ไหมก็ไม่มี oversold overbought มากนักยังไม่ถึง RSI ยังไม่ถึง 70 ก็จาก time frame ชั่วโมงก็ยังไม่ over โทษยังไม่ overbought ก็มีสิทธิ์ที่จะ วิ่งต่อได้อยู่นะครับแต่ระยะสั้นในช่วงพรุ่งนี้
อืม
อาจจะมีย่อตัวได้นิดหน่อยก่อนที่จะไปต่อได้ซึ่งจะย่อตัวสักครึ่งวันหรือสักวันก็แล้วแต่นะครับแต่ย่อคงย่อไม่ลึกมากเพื่อเตรียมขึ้นกลับไป test high เดิมนะครับ high เดิมก็อยู่ประมาณโซน น่าจะเป็นโซนต้านโซนแรกที่จะต้องชนทั้ง 20.3 20.4 ประมาณเนี้ย หรือถ้าจะขึ้นไป test ยอด high ที่เคยทิ้งไส้ประมาณ 20.8 ก็มีโอกาสในระยะวัน
อืม
2 วันนี้สำหรับตัวนี้ครับ
สรุป
มีโอกาสอยู่
ก็คือในวันสองวันนี้มีโอกาสที่จะขึ้นแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นอาจจะพักตัวสักเล็กน้อยถูกไหมฮะ
ครับ อาจจะย่อตัวช่วงสั้นๆให้หน่อยหนึ่งก่อนแบบนี้ครับมีสิทธิ์ตัวนี้นะงั้น
อืม
แต่โดยภาพรวมตัวนี้ส่งสัญญาณมาสวยละก็คือเขาเด้งขึ้นมาจากแนวรับคือจาก higher low เลยคือ low นี่ลงมาไม่ถึง low ล่าสุด ยังเป็น higher low หน่อยหนึ่งแล้วก็ ยกตัวกลับขึ้นไปได้เป็นลักษณะของ โซนช่วงนี้ถ้าใครเข้าโซนนี้คือโซน buy on dip เขา เป็นโซนจังหวะซื้อแบบ buy on dip คือขาขึ้นเป็นขาขึ้นโซนนี้ ขาขึ้นเสร็จย่อตัวลงมาไม่หลุด higher low แล้วเริ่มเด้งขึ้นจังหวะนี้คือจังหวะ buy on dip งั้นใครถ้าเฝ้าหุ้นตัวนี้เก็บของโซนนี้ก็เป็นจังหวะเก็บที่ถือที่ดีจังหวะนี้จังหวะดีจังหวะซื้อ buy on dip ครับ
ครับ
นี่คือ PSL กลุ่มเดินเรือนะครับ
อืม
โอเคงั้นตัวต่อมาครับ
ต่อไป TTA ครับ
TTA นะครับ TTA นะครับมาดู TTA
TTA นี่เป็นหุ้นอะไรครับ
TTA เป็นสายเรือเหมือนกันสายเรือเหมือนกัน
อ่า
สายเรือ ทรงกราฟก็คล้ายๆกับ PSL นะสายเรือก็คือหลังจากพักตัวลงมาก็มี divergence ชุดนี้ขึ้นมาหลัง divergence ทิ้งตัวให้หลุด higher low ด้วยแต่เป็นการทิ้งตัวแล้วคล้ายๆกับโซนเหมือน เกือบจะเป็น inverted and shoulder เหมือนกันแต่มันไม่ถึงกับชัดมากคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะตัวนี้ครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปรักษาฐานบนอยู่แล้วก็ในวันที่ 11 เดือน 3 ก็ ส่ง big white ส่ง big white แท่งเขียวยากๆไปหนึ่งแท่งพร้อม volume ที่ peak มากหลังจากนั้นพักตัวลงมา
อืม
พักตัวแต่ไม่หลุดกรอบตรงนี้อยู่งั้นโซนตรงนี้เป็นโซนพักตัวเพื่อเตรียมขึ้นต่อมองว่าเป็นพักตัวเพื่อเตรียมขึ้นต่อสำหรับ time frame day ครับ
อืมครับ
เราไปเจาะ time frame ระยะ time frame ย่อย 60 นาทีเป็นไงบ้างนะครับ60
60 นาที
นาที time frame 60 นาทีหลังจากพักตัวลงมาก็รักษาฐานแล้วก็มีลักษณะของการยก high ยก low ขึ้นมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวแล้วก็ย่อมาพักตัวนิดหนึ่ง ยังไม่มีส่งสัญญาณ divergence นะเป็นยังเป็น convergence อยู่ปกติสำหรับ60 นาทีฮะ เจาะลึก ย่อยไปน้อยที่30 นาทีเป็นยังไง30 นาทีก็คือหลังจากพักตัวก็ยังคงเป็นส่งสัญญาณแบบ มีลักษณะเหมือนจะเป็นMACD ส่งเหมือนจะเตรียมขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับใน time frame ย่อยอยู่ตอนนี้ใน30 นาที แล้วก็ขึ้นพักตัวอยู่โซนบนเหมือนเตรียมจะวิ่งต่อนะโซนนี้นะครับ ไปดู time frame ย่อย 5 นาทีที่ time frame ย่อย 5 นาทีเนี่ยนะครับก็มีเป็น ลักษณะเหมือนจะย่อเพื่อเตรียมขึ้นมีย่อนิดหน่อยมีย่อนิดหน่อยเหมือน divergence นิดหน่อยแต่ก็มี oversold ใน RSI ของ time frame 5 นาทีให้เห็นอยู่ครับ
ครับ
ครับก็มีโอกาสที่จะ ตัวนี้ มีโอกาสนะครับ ถ้าดูจาก time frame day เช็ค time frame ย่อยมีโอกาสอาจจะพักตัวสั้นๆนิดหน่อยช่วงนี้เพื่อเตรียมที่จะขึ้นกลับไป test high เดิมซึ่งอยู่ high เดิมตอน big white นะครับ ก็อยู่ประมาณโซนสักแถวๆสักเท่าไหร่ครับ 11.6.7 ประมาณนั้นครับ มีโอกาสกลับไป test ตัวนั้นได้ในเร็วๆนี้อยู่
อืมน่าลุ้น
แล้วก็ ครับแล้วก็ จากนั้นถ้าเขาแรงก็อาจจะกลับไปทดสอบ 12 บาท แนวต้านจิตวิทยา 12 บาทโซนประมาณนี้ 12 บาทครับ
ครับ
สำหรับ TTA ก็ยังอยู่ในโซนซึ่งก็ สำหรับใครที่จังหวะแบบนี้คือเป็นจังหวะที่ยังคง เป็นจังหวะ buy on dip ได้อยู่ในจังหวะนี้นะเป็นจังหวะที่ย่อตัวลงมาเพื่อเตรียมขึ้น จังหวะซื้อเป็นจังหวะนี้นะครับ ก็ ลืมยังไม่ได้บอก stop loss นะครับ stop loss อยู่ประมาณสักแถวแถว โซนน่าจะ 9.3 ประมาณนี้ 9.3 ประมาณนี้ครับ 9.3 9.4 เป็น stop loss ท่านซื้อที่ประมาณแต่แล้ว 10.2 stop loss 9.3.4 ลองบวกลบดูถ้าพลาดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ รับไหวไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าถือระยะกลางหรือยาวเนี่ย ถ้าเกิดจากเห็นลักษณะมี divergence ด้วยแบบนี้เนี่ย แล้วก็เริ่มกลับตัวแบบนี้แล้วด้วยนะถ้าเขาแรงเขาขึ้นไป test สมมติแค่เขาเรียกว่า lower high เดิม สิแถวแถวโซนสัก 13 14 บาทมีสิทธิ์เป็นไปได้สำหรับตัวนี้ครับ
14
แต่จะถือระยะถึงแค่ไหนนี้คงบอกยะได้ยากเหมือนกัน แต่ว่ามีโอกาสกลับไป test พวกนี้ได้ หรือถ้าแรงก็จะทำเป็น wave บง wave B เนี่ยอาจจะไกลไปได้ถึงประมาณ normal B ก็จะไปได้ถึง 19 บาทได้เลยครับ
19.5
ประมาณแถวนั้น
ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าลุ้นแต่ก็ต้องติดตามกันทุกวัน
ครับก็มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ช่วงนี้เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าดัชนีค่าระวางเรือมันยังพุ่งขึ้นอยู่ งั้นก็ส่งผลต่อผลประกอบการของสายเรือว่ามีโอกาสก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นเหมือนกันโซนนี้ครับ
ครับ
อันนี้จะไปตามข่าวประกอบเพิ่มได้ แต่โดยกราฟเทคนิค เขาส่งสัญญาณว่าจะเตรียมไปอยู่เหมือนกันสำหรับโซนนี้ แล้วก็ การซื้อจังหวะแบบนี้มองว่าถ้า cut loss โอกาสขาดทุนไม่ได้ลึกมาก เมื่อเทียบกับความเสี่ยง เทียบกับกำไรที่โอกาสได้นะครับ คือ cut loss โซนแค่นี้ แต่โอกาสทำกำไรอยู่โซนประมาณนี้โซนนี้
ครับ
ก็เรียก RR หรือ Risk to Reward Ratio ยังคุ้มอยู่ครับตัวนี้ครับ
อืม
ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมา SMD ครับ
SMD นะครับ อันนี้มาแหวกสายมาทางซ้าย ด้านพวกการพ่งการแพทย์นะครับ ขายพวกชุดตรวจ AT คง ATK ชุดเนี่ย
อ่า <laughs> เป็นของจำเป็นของทุกคนไปแล้วนะครับทุกวันนี้
SMD ของที่ต้องมีนะของที่ต้องมีในช่วงนี้นะครับ ของที่ต้องมีนะ งั้น SMD นะครับ จริงๆเขาเคลื่อนที่เนี่ยเป็นลักษณะของ sideway ในกรอบนี้อยู่ยัง sideway ในกรอบรอจังหวะอยู่
อืม
ผลประกอบการนี่ไปดูกันเอาเองก็ กำไรไม่รู้แต่ยอดขายน่าจะมาแน่ ATK ก็มีกันพกพากันทุกบ้าน แต่ว่าเขาจะมากี่แชร์กี่เปอร์เซ็นต์นี้ไปหาข่าวกันเอาเองฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยโดยคลื่นย่อยของเขาเนี่ยเขาลักษณะที่จริง ๆ แล้วเขามีการเรียกว่ากรอบ sideway เล็ก ๆ ตรงนี้เขามีการเบรกได้แล้วก็คือขึ้นนะครับ
ขึ้น
พักแล้วก็ทะลุขึ้นมาเบรกกรอบนี้ได้แล้วด้วย เป็นการ break high บวก breakout คลื่นย่อยเล็ก ๆ ได้แล้ว งั้นก็มีแนวโน้มที่จะไปต่อได้เหมือนกันตัวนี้ครับ
อ่า
volume ก็เริ่มเห็นขึ้นมาบ้างแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ นะ ส่วนสัญญาณก็ MACD ก็เริ่มตัดขึ้นยืนเหนือศูนย์ ก็เป็นสัญญาณว่าที่จะเป็น เทรน
ขาขึ้น
ขาขึ้นได้เหมือนกัน มีสิทธิ์ไปต่อได้ซับโซนนี้นะครับ
แบบนี้นี่เป็นต้นเทรนเลยปะครับ
ถ้าเข้า ตัวนี้จริงหลังจากที่เขาพักสะสมกำลังมาสักพักนะขอดูคืนนี้มีการพักนี่ครับโซนนี้พักลงมาเป็นเหมือนทำขา wave A ขา A เนี่ย
ครับ
จากนั้นยกตัวเป็น B ตัวนี้น่าจะเป็น เคอคงอยู่ประมาณแถวๆเขาเรียกว่า weak B อ่ะ
อืม
แล้วก็พักลงมาทำขา C ตรงนี้ เพื่อจะยกขึ้นทำขา D ใหม่ โดย C ยังไม่หลุด A ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมนะครับ โซน high เดิมก็อยู่ประมาณแถวๆเท่าไหร่
16
16.30 ประมาณนี้ มีโอกาสกลับไป test ได้นะครับ เพราะว่า
อืม
เริ่มส่งสัญญาณเบรกขึ้นย่อยตรงนี้แล้ว แต่เบื้องต้น ตัวของต้านสำคัญที่ต้องผ่านก่อนก็แถวๆ15.1 ประมาณนี้
15.16
15.1 15.2 แถวโซนนี้ประมาณนี้โซนนี้ครับ ถ้าผ่านโซนนี้ได้ก็จะได้เห็น 16 กว่าๆโซน 16.3 ประมาณนี้ได้ ครับ
ครับ
ที่จังหวะเข้าตอนนี้พอเขาเบรกเสร็จเนี่ย หลังจากเบรกแท่ง big white แบบนี้เสร็จเนี่ยนะครับ เรามาดูเจาะ time frame ย่อยเขาสิ60 นาทีเป็นไงบ้างตอนนี้นะครับ60 นาทีเนี่ยนะครับ มีส่งสัญญาณเหมือน มี divergence ขึ้นมาเหมือนจะพักตัวลงมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าส่งสัญญาณใน time frame 60 นาทีมาแบบนี้ แล้ว day พอไปดูย้อนกลับที่ day เนี่ยนะครับ time frame day ของเขาเนี่ย เป็น big white ใช่ไหมเป็นแท่งเขียวแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสังเกตตัวนี้เมื่อไหร่ที่มีแท่งเขียวก็จะพักก่อน
ครับ
และ time frame ชั่วโมงก็ส่งสัญญาณจะพักก่อนก็ อาจจะรอย่อก่อนก็ได้ตัวนี้สำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้นะครับรอมันย่อก่อนก็ได้ ใจร้อนกลัวไม่ได้ของถูกไหมเพราะเทคนิคไม่ได้100%อ่ะถูกไหม
อืม <chuckles>
ส่ง divergence กับบางทีก็ไม่มาเหมือนกันแหละ
ถูกต้องครับ
ใจร้อนอยากได้ของ higher low เอ้ย stop loss ก็ควรจะอยู่โซนประมาณแถวๆสัก 13.2 ประมาณนี้นะครับ stop loss แบบปลอดภัยนะก็คือ
ครับ
stop loss ที่แถวๆโซนล่างของกรอบของเขาอะกรอบเดิมเขา แต่บางคนถ้าเล่นคลื่นสั้นนะครับ stop loss ตาม Dow Theory จริงๆ ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้ครับแถวๆสัก 13.7 ประมาณ
อืม
stop loss คลื่นสั้นตาม Dow Theory นะก็คือ higher low ล่าสุดของเขาตรงนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือต้องระวังบางทีมันหลุด higher low แรกเนี่ยหลุดปั๊บมันดึงกลับเลยเป็นการหลอกกันนะมันก็มี งั้นก็ต้องระวังว่างั้นถ้าปลอดภัยก็ดูสัก higher สอง higher low ก่อนหน้านั้นสักหน่อยหนึ่งซึ่งไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ แต่แล้ว13กว่าๆตรงนี้13จุดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 13จุด
13.1
13.1 13ประมาณนี้ครับ สำหรับการเข้า SMD งั้นมีโอกาสมีลุ้นนี่เหมือนกันตัวนี้ครับ
ครับ
เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณกลับตัวเป็น trend break กรอบตรงนี้ได้แล้วครับตอนนี้
อืม
ครับโอเคงั้น
โอเคตัวต่อไป
ตัวต่อมาครับ
TNPC ครับ
TNPC ครับ TNP ยังไม่มา PC นะครับ TNPC TNPC เป็นไทยนามพลาสติกก็น่าจะบอกธุรกิจเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอยู่ในกลุ่มพวกพลาสติกผลิตอะไรก็ไปเช็คพื้นฐานเขาเองนะ TNPC เนี่ย เขา พักตัวลงมายาวนานทีเดียว เริ่มส่งสัญญาณเริ่มพักตัวหลุด higher low ตั้งแต่ช่วงนี้หลังจากขึ้นไปทำ high ประมาณช่วงโซน วันที่เท่าไหร่18 เดือน 8 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มพักตัวลงมาเห็นจะเป็นเทรนขาลงยาวมาทีเดียว จนมา ล่าสุดก็ ออกเบรกออกจากกรอบวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ แต่ก่อนเบรกจะสังเกตเห็นว่า มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นแล้วก็คือ ราคายังเป็นขาลงแต่ MACD ตัดขึ้นละ
ดีขึ้น
หลังจากนั้นก็พอเบรกเสร็จก็พักตัวลงมา แล้วก็ มีการหลุด higher low เล็กน้อย ซึ่งช่วงที่หลุดก็เป็นช่วงที่เกิดสงครามนั่นแหละ ช่วงที่มีการเทขายกันหนักๆก็หลุดลงมา
อืม ลงตามตลาด
ลงมานิดหน่อย แต่การลงช่วงนี้แต่ใน volume เทขายไม่แรงอะไร ช่วงลงของเขา พอหลังจากนั้นก็เริ่มอย่างเงี้ย ส่งสัญญาณเขียว 3 ตัวติดจอเสร็จเรียบร้อยก็เปิด เขียวยักษ์ big white ขึ้นมาเลยคราวนี้
ไว้
แล้วก็ขึ้นมาพักอยู่โซนกรอบบนแบบนี้ครับ ตัวนี้มองว่า ก็มีโอกาสที่จะไปต่อโดยลักษณะของ indicator ก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะ ย่ออะไรมากมาย ใน time frame day นะ เราดู time frame 60 นาทีนะครับ 60 นาทีในขณะนี้ 60 นาทีของตัวนี้ สัญญาณ MACD ก็เริ่มส่งสัญญาณว่าจะย่อตัวใน time frame 60 นาทีอยู่ เพราะฉะนั้น การจะเข้าตัวนี้จะต้องรอสัญญาณย่อแล้วกลับตัวก่อนก็ได้ครับ ในจังหวะนี้ของ TNPC นะ แต่ว่าเทรนเขาน่าจะเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วตอนนี้
ครับ
แต่ว่าระยะสั้นอาจจะมีย่อพักตัวก่อน แต่การพักตัวของเขาไม่น่ากลัวอะไร เพราะว่าพักตัวแล้ว volume หาย volume น้อยอ่ะ
อืม
งั้นตาม Dow Theory ก็คือ ปริมาณซื้อขายจะต้องจะยืนยันแนวโน้มเสมอ คือถ้ามันจะลงอ่ะมันต้องเทขายกันแรงๆอ่ะ หรือถ้าจะขึ้นต้องซื้อกันแรงๆถ้าขึ้นแล้วซื้อนิดซื้อหน่อยมันไม่ขึ้นจริง ลงเทขายกันไม่มากแสดงไม่ลงจริง
ครับ
แค่พักตัวกันนิดหน่อยตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มองว่า เดี๋ยวรอยมันย่อแล้วทำสัญญาณกลับตัวใน time frame ย่อยแล้วค่อยจังหวะเข้าก็ได้ครับตอนนี้อาจจะย่อลงให้เราหน่อยหนึ่งแต่เป็นการย่อน่าจะย่อเพื่อขึ้นต่อเพราะว่าเทรนเขาเริ่มเป็นขาขึ้น
อืม
จาก time frame ใหญ่ time frame day ก็มี divergence มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
ครับ
เช็คไปยัง time frame ย่อย5นาทีดูที่30นาทีสิครับแตกต่างไหม30นาทีนี้ชัดเจนว่า ลักษณะอ้อ time frame 30นาทีเป็น convergence ปกติไม่ถึงเป็น divergence อะไรครับเป็น convergence ปกติ เป็นลักษณะพักตัวแต่เป็นการพักตัวที่ คือทำ high ต่ำลงใน time frame 30นาทีนะแต่ว่า low ก็ยกสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
บีบลักษณะเหมือนจะเป็น flag เขาเรียกเป็นทรง flag ก็คือทรงเหมือนรูปธง
รูปธง
ก็จะรอแท่ง confirm ว่าแท่ง break ออกทางไหน break กรอบ trend line ออกทางไหนเนี่ยมันก็จะไปทางนั้นแหละครับ แล้วไปดูที่ time frame ย่อย5นาทีซิเป็นยังไง
อ่าครับ
time frame ย่อย5นาทีเนี่ยนะครับ ก็พบว่า ยังเป็นลักษณะของ ไม่เป็น divergence ชัดเจนเป็น convergence นี่แหละครับ งั้นเป็นการพักตัวย่อตัวแต่ time frame 60 นาทีเราจะเริ่มมี divergence ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อมีจะแบบพักตัวก่อนสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะไปต่อเพราะ time frame day ยังไม่ส่งสัญญาณ divergence อะไรมาด้วยแล้วก็ทรงกราฟของมันก็ยังเป็นทรงที่ ส่งสัญญาณเตรียมขึ้นต่อบวกกับช่วงเนี้ย ช่วงขาขึ้นช่วงเนี้ย volume peak ทีเดียว ฉะนั้นตัวนี้มีสิทธิ์ไปต่ออยู่ครับมีสิทธิ์ไปต่อหาจังหวะในการเข้าที่ไม่เสียเปรียบราคาก็จะ ดูว่ามันจะมีจังหวะย่อดู pattern กราฟว่า time frame สั้น60นาที30นาทีจะย่อไหมพอย่อแล้วจะเริ่มหยุดนั่ง จะหลุดแนวรับไหมอันนี้ ตัวนี้ถ้าสวยนะครับถ้าย่อลงมาแถวแถวสักโซนใกล้ๆแท่งนี้ประมาณแถวแถว 2.8 เนี่ย ถ้าย่อไม่หลุดแล้วเริ่มเด้งสวยตัวนี้จะเริ่มน่าสนใจขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าเข้าตอนนี้นะครับ stop loss ก็ยังลึกอยู่นะยังลึกอยู่ค่อนข้างลึกยังลึก
ลึกลึก <laughs> ลึก
นะครับ
ลงไปที่เท่าไหร่ครับ
เข้าจะมา
สอง
stop loss ก็นี่เลยนะครับ
2.1
ประมาณ 2.1 เนี่ยแถวนี้โซนนี้เลย
ลงยาว
จาก 2.9 กว่าลง 2.1 ก็ stop loss ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยนะถ้าเข้าแบบนี้
อืม
บางคนเนี่ยถือ stop loss ตรงปลาย ต้นทางของ Big White ตัวนี้ก็ได้ประมาณแถวๆโซนสัก 2.4 ประมาณ
2.4
2.4 2.4 หักลงมาก็50 สตางค์ก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
เยอะอยู่ครับ
ลึก 10%รับไหวไหม รับไหวสู้ก็สู้ก็สู้ไปครับ
อ่า รับได้สู้
แต่ว่าโอกาสถ้ามันเข้าไปเนี่ย ถ้าสมมติเขาขึ้นไป test นะครับ high 3.5 มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้ โซน 3.5 แล้วก็โซนต่อไปที่จะ test คือ lower high ก่อนหน้านั้นก็จะมีโซนชุดแถวๆสัก 4.2 ประมาณ 4.2
อืม
ถ้าแรงพอทำเป็น normal B ก็นู่นนะครับ ไปถึง 4.7 แต่คิดว่าคงไม่ไปรวดเดียวประมาณนั้น น่าจะไปแล้วพักลงมาก่อนค่อยๆไต่ขึ้นไป
น่าจะค่อยๆไต่
แต่ตัวนี้ดูดีๆนะ
อืม
คือจังหวะที่เขาสะสมกำลังได้ที่เมื่อไหร่เขามันจะมี big white โผล่เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอน big white จะเพิ่งไล่นะเขาจะพักก่อน big white เสร็จก็พักก่อนนี่คือนิสัยของเขา
อืม
ทีนี้พักจนนี้หาจังหวะดู time frame ย่อย 5 นาที 10 นาทีประกอบว่าเขาใกล้จะออกตัวหรือยัง มันสามารถดูได้โดยดูจาก สัญญาณทั้ง pattern และตัวของ indicator ที่เป็นที่จะส่ง divergence ให้เราดู เช่นพวก MACD RSI พวกนี้ดูได้ครับ
ครับ
งั้น TNPC โดยสรุปคือยังมีโอกาสไปต่อแต่ช่วงนี้ก็ถ้าเข้าก็ stop loss ยัง ก็รับไหวไหมรับไหวก็ลุยนะครับโอเค
ครับ รอได้รอ
ครับ
<laughs> ไม่รีบครับไม่รีบตัวนี้ โอเคถ้างั้นไปตัวต่อไปกันเลยไหมครับ
อ้าวครับ
อ่า PJW ครับ
PJW ครับ PJW นะครับ นะครับช่วงนี้หุ้นตลาด ซึมๆก็ สนใจหุ้นเล็กๆกันนะครับตอนนี้
<laughs>
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหุ้นเล็กๆที่ไม่อยู่ในเซ็ต50มันในเซ็ต100 PJW นี่หลังจากพักนะครับพักมาตั้งแต่โซนเนี่ยนะครับ ทิ้งตัวขึ้นก็ขึ้นไม่สามารถถึง high เดิมแล้วก็พักลงมายาวทีเดียว พักประมาณวันที่อะไรแท่งแดงยักษ์ตัวนี้นะครับ big black ตัวนี้ประมาณ วันที่5เดือน8แล้วก็พักยาวมาเลยครับ จังหวะพักโซนนี้เริ่มมี divergence ให้เห็น หลังจาก
อ่า
divergence เข้าลงมาหลุด higher low นิดหนึ่งก่อนแล้วก็เริ่มส่งสัญญาณกลับตัวจนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็มาพักอยู่กรอบบนในโซนนี้
กลับขึ้นไป
นะครับพอเช็คคลื่นย่อยล่าสุด คลื่นย่อยล่าสุดหลังจากลงมาพักหลุด higher low ของคลื่นย่อยชุดนี้หลุดลงมาแต่ลงมาเขาไม่ปิด gap
อืม
มีแหย่ไส้เฉยๆแต่ gap นี้ไม่ถูกปิดเห็นไหม gap นี้ไม่ถูก
ครับเห็น
ราคาดึงกลับไปปิดเหนือ gap ได้พอปิดเหนือ gap ได้ก็ส่งสัญญาณ ทำ higher high higher low เห็นไหม higher low
ครับ
low สูงขึ้นแล้วก็ส่ง big white แท่งเขียวแท่งนี้มาอีกแท่งหนึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นสัญญาณว่าตัวนี้เตรียมจะกลับไป เป็นขาขึ้นต่อแล้วตัวนี้มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นต่อคือโซนนี้จริงๆก็พักตัวเพราะมันมี
อืม
divergence ไป divergence อยู่โซนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ขึ้นตอนนี้ชุดที่มีการกลับตัวแบบนี้มองว่าน่าจะเป็นการเคลียร์ divergence แล้วล่ะแล้วก็ MACD ก็เริ่มเตรียมตัดเป็น golden cross ในขณะเดียวกันตัวของ
เริ่มเตรียม
RSI ก็ส่งสัญญาณเป็น oversold มาให้เห็นแล้วแล้วก็เริ่มกลับตัวขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้ เช็คใน time frame day แบบนี้เท่าที่ดู สัญญาณเตรียมจะไปเตรียมจะกลับเป็นขาขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งละ นะครับ ดู time frame ย่อย 60 นาทีเป็นยังไง 60 นาที time frame ย่อยเนี่ยนะครับในขณะนี้ก็ส่งสัญญาณหลัง ตัวนี้ ทำ pattern คล้ายๆ invert head and shoulder แล้วก็เริ่มส่งสัญญาณขาขึ้นงั้นก็สอดคล้องกับ time frame day ว่าจะส่งสัญญาณขาขึ้นต่อสำหรับตัวนี้ ใน time frame 60 นาที ไปดู time frame 30 นาทีที่ครับเป็นยังไง time frame 30 นาที ก็ยังไม่มี โซน divergence ให้เห็น มีแต่โซนว่าหลังจากพักสะสมกำลังก็ออกจากกรอบตรงนี้ได้เลย break out ไปได้เลย แล้วก็ย่อพักตัวใน time frame ย่อย30 นาทีนิดนึงซึ่งเป็นมองว่าพักตัวแล้วก็ยังพักเป็นไม่หลุด low ก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่ออยู่สำหรับตัวนี้
อืม
ครับ
ครับ
ดูที่ time frame สั้น 5 นาทีครับ 5 นาที ส่วน time frame สั้น 5 นาทีเนี่ยครับ 5 นาทีก็ไม่มี divergence อะไรให้เห็นเพียงแต่ว่ามี pattern เป็น head and shoulder ใน time frame 5 นาทีแล้วก็เลยพักตัวลงมา พักเสร็จ ก็ยังคงไม่หลุด high low ตรงนี้อยู่ ตัวนี้น่าจะพักสั้นๆ เพื่อเตรียมไปต่อ ทั้ง time frame day time frame 60 นาทีก็สอดคล้องว่ายังมีสิทธิ์ไปต่อ MACD เนี่ยก็ พักตัวลงมา แต่ก็อยู่เหนือศูนย์นะครับ ใน time frame 5 นาทีเหนือศูนย์อยู่ แล้วก็เริ่ม เส้นระยะสั้นสีฟ้าก็เริ่มเตรียมจะตัดขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน มัน สำหรับ PJW ก็ มีโอกาสไปต่อครับ คุ้มไหมมาดู stop loss กันครับ stop loss ของตัว PJW PJW ตัวนี้เนี่ยครับ จริงๆ ถ้า stop loss ตาม Dow Theory ก็อยู่โซนประมาณนะครับ ขึ้นโซนนี้แล้วก็มาพัก
4.4
ประมาณโซนนี้เดี๋ยวนะโซนประมาณ 4.5 ครับประมาณนี้
4.5
ตาม Dow Theory 4.5 ไม่ควรหลุดตรงนี้นะ
อืม อืม
ไม่ควรหลุดตรงนี้ หรือไม่บางคนก็บอกปลอดภัยหน่อยปลอดภัยหน่อยเอาตรงนี้ปลายของแท่งแดงเนี่ยแท่งแดงเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ตรงนี้เดี๋ยวนะ มือไม่นิ่งมือไม่นิ่ง
4.3
4.3 ประมาณ 4.3 ก็ได้ครับ stop loss วางโซนนี้ก็คือโซนปลอดภัยสักนิดหนึ่งว่า ถ้าหลุดตรงนี้ไม่สวยเนี่ยถ้าหลุดมาปิด gap ตรงนี้มันก็จะเริ่มไม่ขึ้นแรงแล้ว แต่ตอนนี้มันยังยืนเหนือ gap ได้แล้วส่งสัญญาณกลับตัวคือทำ higher high แล้วก็ higher low แบบนี้มีโอกาสกลับไปต่อละสำหรับตัวของ PJW แต่ว่า time frame day เขามี bearish divergence มาหน่อยหนึ่งก็ อาจจะยังไม่ test high เร็วๆนี้มากนะก็เป็นไปได้ตัวนี้ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ volume วันนี้ก็ยังไม่แรงมากก็ต้องดู volume ตามด้วย volume ขายก็เริ่ม คือ volume ซื้อเนี่ยมี peak ขึ้นมา มากกว่า 5 วันที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่แรงเท่าชุดนี้ volume ยังไม่แรงเท่าชุดนี้นะครับ ตัวนี้เข้าได้ volume ก็ หมายถึงว่า stop loss เขาไม่ได้ลึกมากตัวนี้ โอกาสที่จะ ถ้าสำเร็จไป test high ประมาณเท่าไหร่ครับ
5.2
5.2 ประมาณ 5.2 5.3 นะครับ แล้วก็อีก high หนึ่งที่จะไป test ถ้าเกิดผ่านไปได้ก็ไปเจอตรงโซนประมาณแต่สัก แถวเนี้ยครับ
5.4
5.45 ประมาณนี้ครับ เป็นแนวต้านที่รอรับอยู่โซนประมาณเนี่ยแต่ละต้านตรงนี้ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้วางแนวต้านให้ไปขายกันตรงปลายไส้นะ เพราะปลายไส้มันยากหน่อยโอกาสจะได้ปล่อยยากอะตรงนั้น
อือฮึ
มันต้องตั้งเป็นคิวแรกๆอะมันแตะนิดเดียวมันลงเลยตรงนั้นอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นการ วางขายส่วนใหญ่ ผมจะวางขายไว้ที่ต่ำกว่าปลายไส้ไว้หน่อยนึง ต่ำกว่าต้านไว้นิดนึงถ้าขายใกล้ๆต้านอะ
อืม
ไม่หวังขายถึงต้านเลยอันนั้นมันก็
<chuckles>
เนาะมันต้องจองคิวแรกๆของวันนะเนี่ย ไม่รู้มันจะไปถึงไหมนะครับ นี่ก็เป็น5หุ้นนะครับที่นักเรียนหุ้น รุ่นที่ผ่านมาเขาฝากถามกันมานะครับ
อืม
โอเคนะครับก็ เดี๋ยวหลังจาก ประมาณ เดือนเมษาต้นเมษานะเราก็จะเริ่ม ไลฟ์สดใน สามทุ่มครึ่ง ของวันจันทร์กับวันพุธ นะครับ
ใช่
อาจจะไลฟ์สดเพื่อตอบปัญหาเรื่องเฉพาะเรื่องหุ้นนะใน ช่วงนี้ส่วนช่วงอื่นๆก็เป็นเรื่องของ การบริหารการเงินภาคอื่นๆนะครับเช่นการวางแผนเกษียณเป็นยังไงอะไรจะว่ากันในวันอื่นๆในคลิปอื่นๆนะ ไลฟ์สดจะตอบปัญหาเฉพาะเรื่องของกราฟเทคนิคหุ้นโดยจะวิเคราะห์ เฉพาะเรื่องเทคนิคหุ้นล้วนๆนะเรื่องของกราฟล้วนๆนะจะไม่ลงพื้นฐานกันนะครับในชุดนี้ครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าใครสมมติว่าอยากรู้ว่าหุ้นที่ตัวเองถืออยู่เป็นยังไงก็ แอบส่งมาให้เราวิเคราะห์กันได้
ได้เม้นถามเข้ามาในเพจ Satang Plan ก็ได้หรือในช่อง
อ่า
YouTube Satang Plan นี้ก็ได้ครับเม้นถามไว้ได้เลยครับ
เนาะจะได้มาช่วยกันดู
มาวิเคราะห์ดูว่าที่ถืออยู่เนี่ยตกลงว่าควรต้องซื้อเต็นท์ไว้หรือยังอยู่ดอยยังตอนนี้หรือว่าพอจะมีวี่แววสองแถวขึ้นมารับยังตอนนี้ลงจากดอยกันได้ยังตอนนี้
อืม อืม
นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ
โอเคครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด
โอเค
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเผื่อรับข่าวสารข้อมูลดีๆทางการบริหารการเงินการลงทุน ในทุกรูปแบบจากช่อง Satang Plan นะครับ Satang Plan มุ่งมั่นนำคุณสู่อิสรภาพทางการเงินแล้วพบกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ